ปู่โค้งพร้อมกับ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ส่วนที่สร้างอยู่เนาะค่ะที่บ่ทันเสร็จก็คือท้าวกุเวรนะคะพร้อมกับ ศาลาการประเรียนใกล้จะเสร็จแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก็รออีกจักหน่อยนะคะใจเย็นๆเฮ็ดไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆแล้วก็แดนนรกเนาะค่ะแดนนรกกำลังสิได้เริ่มสร้างเนาะค่ะเพราะว่า แม่ครูก็ขอปู่ไว้งวดนี้ล่ะค่ะขอปู่ไว้ให้ปู่ดลบันดาลเนาะค่ะให้ได้เฮ็ดได้สร้างขอเบิก ทรัพย์สินเงินทองเนาะค่ะ ก็สิได้เฮ็ดได้สร้างส่วน หม่องหันนะคะรื้อออกเพราะว่ามันเป็นกุฏเก่าเนาะค่ะเฮาเฮ็ดกุฏใหม่ให้พระเนาะค่ะ ผู้ใดเพิ่นหาเพิ่นมาบวชเนาะค่ะบวชบ้าบวชบุญหรือว่าบวช ประจำเนาะค่ะก็แม่ครูก็เลยว่าสิเฮ็ดไว้จักสามห้องเนาะค่ะพร้อมกับห้องน้ำแล้วก็ สิเทหินก่อนเนาะค่ะปรับพื้นซะก่อนค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะด้วยแรงบุญแรงศรัทธาของอีพ่ออีแม่นะคะสุผู้สุคนสายบุญญาติธรรมสุผู้สุคน ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง ค่ะสร้างไปเรื่อยๆนะคะจนเท่ากว่าปู่สิ เศร้าให้สร้างเนาะค่ะคือแม่ครูก็ เอากะเว้ากับปู่เนาะค่ะขอปู่ให้ปู่ดลบันดาลทุกมื้อทุกเว้นนะคะก็ คือ เอฟ ซี ก็ มีการเสี่ยงโชคแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางนะคะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะแม่ครูมาคือวันที่สิบห้าธันวาคมสองห้าหกห้านะคะมาล่ำสักการะบูชากราบไหว้สถานที่ขอโศกขอลาภขอโศกขอหมานเพื่อ เอฟ ซี ทั่วโลก ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะ ให้ปลดเปลื้องหนี้สินสุผู้สุคนให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ใหญ่ของเฮาพร้อมกับองค์ปู่ตาปู่บุญคุ้มเนาะค่ะ แล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะวัดปู่เททองหรือว่า ฉายาปู่ ธรรมพเนียงนะคะ ค่ะแล้วก็ พร้อมทั้งลูกศิษย์ลูกหาหลายผู้หลายคนได้ร่วมบุญมานะคะแม่ครูขออวยพรให้เด้อค่ะเด้องวดนี้ ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุผู้สุคนลำลำรวยๆสำหรับผู้บ่ท่านถูกหวยก็ขอให้ถูกซะเด้อวันที่สิบหกนี่ค่ะ <laughs> วันที่สิบหกธันวานะคะให้ปู่โผดภายนะคะทุกพระองค์นะคะพร้อมกับองค์ปู่พญานาคให้ลูกให้หลานได้ปลดเปลื้องหนี้สินให้มีลมหายใจได้สู่ต่อเนาะค่ะค่ะคือก่อนลำแม่ครูลำนั่นแหละค่ะ ค่ะวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาบัดนี้แม่ครูก็สิลำถวายนะคะลำถวายองค์ปู่พญานาคพร้อมกับท้าวเวสสุวรรณแล้วก็วอนปู่ขอหวยสามผลงานก่อนลำนะคะจบจากสามผลงานก่อนลำแล้วเขาก็แห่ ต้นผ้าป่าแล้วก็ไปร่วมยอดเนาะค่ะว่าสิได้เท่าไหร่จังรอลุ้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อาบัดนี้ก็ ลำถวายองค์ปู่เนาะค่ะ อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอน ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้อยู่สูง จากก้าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผหู มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแตง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้ใบสีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง เอาเรือคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหว่งลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีตาคนในพอนำคุณคำ โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีประทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมคุณพ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานบังบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องหวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ
ครับกับบรรยากาศเนาะครับรำถวายองค์ท้าว อ่าองค์ปู่พญานาคเนาะครับเนาะองค์ปู่พญานาคหรือว่าองค์ปู่สังกะจาย
ว่าบายสีผู้นี้บรรทาพญานาคสัตตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบบรรทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมตามธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว อุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานบังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอรำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ อ่าจบจากก่อนนี้เนาะค่ะ เอาล่ำไหว้ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะปู่เวสสุวรรณของเฮาเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะผ่านไปเอาพูดปีนหนามาทางนี้ก็ได้อวยหนามาทางนี้ก็ได้ท้าวเวสสุวรรณ ค่ะ <laughs> ค่ะ มหาเทพพระเจ้านามสื่อเวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวนนามเขา ข้องสวรรค์เมืองฟ้าชันจตุมเมืองแม้นแดนดินอันล้ำค่า ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั้นเลือนลนสัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มอมอ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ขอคำบูชาทาน จตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าทอนให้เหนือฟ้าศิวากร ว่าสาธุ สาธุสาธุเด้อ เทวบุตรอยู่สันหา เทวดาอยู่สันสี ธรณีอยู่สันไตลูกขอไหวให้เบิ่งแยง ข้าเราองค์เทพไทยองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิถึงเมืองฟ้า หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ของสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไทยเปืน อันว่าตนโตข้าขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้าจงนำเข้าแม่รักษา ปกปักคนทั่วลามีน้ำว่าเวสสุวรรณ ขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตทันใดท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคนองค์เท้าช่วยดลให้ลูกหลานมีกินประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทานช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตายลูกขอถวายองค์เทพไทยเทวาสักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ลูกขอมาบูชาไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลายบูชา เจ้าผู้ยศใหญ่เวสสุวรรณองค์ความไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชาเดโน เจ้าเอ๋ย ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกทีให้ลูกหลานมั่งมีศรัทธาทรัพย์สินเรือนรา จะลำถวายพวงมาลัยสักการะบูชาเทพไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณพระนามศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยหนอ บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอกไทยไทยแม่ครูขอกราบไหว้ ให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเด บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอกไทยไทยแม่ผู้ขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่พึ่งแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตราบชั่วชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเด
โอ้ยหนาว สาธุสาธุไปต้องกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับอ่าเป็นพิธีรำถวายองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะอ่าสาธุสาธุไปนำกันนะครับเด้อ
ค่ะรำถวายนะคะองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ค่ะเป็นบทเพลงที่แม่ครูแต่งขึ้นมานะคะ อ่าก่อนที่สามนะคะบัดนี้ก็มาว่อนปู่ขอหวยนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันนะคะเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะจักหน่อยจบก่อนนี้ก็ เป็นแห่ต้นเงินหรือว่าต้นผ้าป่าเนาะค่ะรวบรวมปัจจุปัจจัย นางรำเทิงฟ้อนเทิงไห้วะ ซึ้งหลายวะ <laughs> ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแน่ สาธุสาธุเด้อ มัวสิมาให้ปู่บอกแกงแกงโอ้ยแจงแจงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไหว้บรรทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คน ตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปี เศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไต่ลูกฟ้าของกะโลดอดตายลูกสิลำถวายให้แก่ปู่ให้มั่งมีอัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวลูกแย่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงหูสิพาสั่งร่วมกันสั่งวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้อมต่อพระองค์ลงนอ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงหูสิพาสั่งร่วมกันสั่งวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงนอ
สาธุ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 ไปน้ำกันนะครับเด้อครับไปวอนปู่ขอหวยครับอ่า
อ่าเป็นการรำถวายนะคะ ของวัดปู่ขอหวยนะคะ อ่าวไทยครบทีมให้เด้อเนี่ย อ้าว <laughs> มายืน
ครับรำถวายก็ได้เสร็จลงแล้วครับเนาะก็อีกขั้นตอนหนึงก็คือครับแห่ต้นผ้าป่าครับผม
เข้ากล้องหลุมบ่เนาะมีแต่ผู้น้อยๆ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอเคครับ
อาบัดนี้ก็เป็นการแห่ต้นเงินต้นผ้าป่ารวบรวมเนาะค่ะอ่ามาแห่นำกันเด้อค่ะเด้อลอตเตอรี่ ค่ะลอตเตอรี่ขอซื้อเลขตัวมันออกเด้อมื้ออื่น <laughs> รู้จักว่าตัวใดมันสิออก
ตัวใดล่ะครับแม่ครู
สิบห้ามีบ่ค่ะหนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะ มีอยู่แม่นบ่ อ่าอ่าหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ อ่าเลขที่เสี่ยงโชคเนาะค่ะเอาผู้ใดสิ เฮ็ดบุญนำเนาะค่ะรวมอนุโมทนาสาธุบุญก็เสียบต้นเงินได้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ อ่าหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะค่ะอ่าผู้ใดพอท่านหยิบจับก็จับไว้เนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ปู่สิให้แม่ครูเพิ่ม เพิ่มต้นเงินเนาะค่ะสิบเก้าบาท <laughs> เพิ่มสิบเก้าบาทนะคะ แต่ว่าปูชีพขาวที่มือล่ำฉลองอยู่ที่หอปูชีพขาวเลขที่เก้าเก้าแปดนะคะ ปูเพิ่นก็บอกว่าห้าเจ็ดศูนย์ กับสิบเก้าเพิ่นก็เลยวางสินะสิบเก้าฟังดีๆค่ะสิบเก้าหนึ่งเก้าหรือว่า เลขสิบแล้วก็เลขเก้านะคะหนึ่งศูนย์เก้าก็เป็นไปได้เด้อค่ะเด้อ ค่ะลองเสียงโศกเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะบัดนี้แม่ครู่ก็ สิพาแห่ต้นเงินเอาผู้ใดบ่ทันหยิบจับไว้เนาะค่ะก็สิมีสิบเจ็ดแล้วก็มีสิบเก้าแล้วก็มีสิบห้านะคะแต่ว่ากลับพร้อมเด้อค่ะเด้อค่ะแม่ครู่ก็ให้เป็นแนวทางนะคะ จับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ มือวันที่สิบหกของเฮาเนาะค่ะค่ะลอตเตอรี่เพิ่นก็ อ่าเพิ่นก็เอามาให้อยู่รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองก็มีว่าซั่น
เลขธูปได้ตัวใดแม่ครู
ค่ะสำหรับเลขธูปเนาะค่ะที่แม่ครูอธิษฐานว่าหันเนาะค่ะ
ครับผม
อธิษฐานขอท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ ได้หนึ่งศูนย์ศูนย์ได้หนึ่งร้อย
ได้หนึ่งร้อยครับ
<laughs> ซื้อง่ายๆค่ะ
สาย
สำหรับเออ
สาย สาย
เออสำสำหรับสายขี่ทีปูว่าประหยัดนะคะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหรือว่าศูนย์ศูนย์นะคะเด้อค่ะ
ครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับนอกจากให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับสุขๆมันๆครับปูให้แม่คู่ไปหยิบลอตเตอรี่ก็คือสิบห้าครับสำหรับเลขมาต่อยอดก็คือสิบเก้าครับผมสำหรับคลิปนี้กราบขอสวัสดีครับ